แนะนำตัวละครเล่น challenge กันบ้างดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมีเพิ่มเติมสักเล็กน้อยด้วยแล้วกันนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ challenge มันคูณสองนั่นเอง คูณสองหมายความว่าถ้าจะเติมเติมได้เลย โดยตัวเกมเนี่ยจะบอกเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังไงต้องขอบคุณที่คนมาคอมเมนต์ด้วยนะ บอกคือผมมันลืมดูเลยว่ามันคูณ ส่วนตัวเนี่ยผมลืมนะ แต่ว่าในเมื่อมันคูณก็ถือว่ามาบอกแจ้งพร้อมกันแล้วกันนะว่าอ่ะเติมก็เติมได้แล้วกันนะ สมมติว่าถ้าใครอยากทำ overboost มากกว่าหนึ่งร้อย อันนี้จะเติมก็เติมไปเลย นั่นเองย้ำนะ ใครอยากทำมากกว่าหนึ่งร้อย แต่ใครไม่ไม่ทำไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะว่าหนึ่งร้อยเนี่ยแค่ boost สองกับสามเอ้ยสองดาวกับสามดาวมันถึงอยู่แล้ว ดังนั้นก็ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนนะ เติมไม่เติมตัดสินใจเอา โอเค ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยตรงนี้ในส่วนของ challenge เนี่ย เอาว่าสีน้ำเงินเนี่ยหลักๆจะมีแค่สองตัวนี้ เท่าที่ผมเข้าใจเออไม่สองตัวนี้แล้วก็มีอีโซนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดอไฟมิงโกอ่าแต่ถามผมเนี่ยนะ patch เนี้ยยังไงรุจิก็น่าจะดีสุด เหตุผลเพราะว่าตีไปเด้งเลือดไป มันไม่มีอะไรที่ดีไปมากกว่านี้อีกแล้ว มันเด้งอ่ะเออเลือดมันเด้งตลอดอ่ะเอาว่ามันมันตีบอสได้ตลอดอ่ะกันสถานะอีก มันไม่ตายอ่ะถ้าให้ผมสรุปนะ ผมเลยมองว่ารุจิน่าจะดีที่สุดนั่นเองนะครับ ในส่วนของสีแดงสีแดง อันนี้คือตัวแบบไก่กาเลยนะ ตัวดีสุดน่าน่าจะโซโล แต่ตัวไก่กาก็คือตัวละครสามดาว อ่าตัวนี้เนี่ยคือสามดาว ดีสุดละ damage แบบจัดจ้านมาก โอเค อันดับต่อไปนะครับก็คือในส่วนของสีเขียวถามผมเนี่ยสีเขียวมีต่ำมาก หนึ่งในนั้นก็คือแจ็ค คิดว่าทุก ไอ ดี น่าจะมี คือเพื่อนๆสามารถใส่และเอาลงไปเล่นได้เลยแจ็คอะได้เลย เพราะว่า skill หรืออะไรเงี้ยมันตีแรงเนาะและทุกครั้งที่โจมตีก็จะเด้งเลือดตัวเองด้วยนี่แล้วก็เพิ่มเพิ่มพลังโจมตีด้วยเห็นปะได้ทั้งหมดเลยมันเลยตีแรงด้วยแล้วก็ skill มาไวด้วยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของสีเขียวนะครับส่วนตัวอื่นก็อาจจะเป็นพวกเอ่ออะไรนะไอเนี้ยไอเนี้ยไอลูฟี่นิกะอะไรเงี้ยก็ได้แต่ผมว่าสู้แจ็คไม่ได้ว่ะยาก เพราะว่ามันไม่มีเพิ่ม damage เนี่ยดีที่สุดคือเป็นตัวละครที่เพิ่ม damage แล้วมีหลายฮิตอันนั้นเนี่ยคือดีสุดนั่นเองนะโอเคแล้วทีนี้ตัวไฮไลท์ก็คือในส่วนของตัวละครคาคุครับหรือว่าใครมียงจิเล่นยงจิก็ได้แต่ดีที่สุดเนี่ยควรมีเหรียญแบบซัดบิลยน skill อ่ะอ่ามันควรเป็นแนวนั้นพอถ้ามีอ่ะมันจะทำให้ตอนคือตีเนี่ยมันซัดปิวอยู่ละหลังซัดปิวอ่ะแม่งจะ skill แบบโอ้โห skill หนึ่งกันแบบรัวๆอ่าหนึ่งหมดหนึ่งต่อหนึ่งหมดหนึ่งต่อหนึ่งหมดข้อดีคือบอสไม่ได้ตีเลยครับแม่งกระเด็นตลอดงานเลยแต่ทีเนี้ยก่อนใช้แนะนำว่าให้ดูเพื่อนด้วยนะเราควรหมุนในช่องที่เพื่อนไม่อยู่ชัดไหมเพราะถ้าเพื่อนที่ช่องอยู่เพื่อนมันจะล้มไปด้วยคือโอโอเคป่ะผมอยากให้ก็ก็จะเออสำหรับคนที่ใช้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาตัวละครคาคุอ่าลงไปเล่นให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้คือที่ผมจะจัดเอ่อชิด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 นี่อ่ะผมจัดลงไปเล่นอย่างนี้นะส่วนเหรียญส่วนเหรียญจริงๆอ่ะเหรียญอ่ะถ้าไม่มีผมก็จะบอกว่าอะไรก็ได้อ่ะงั้นขออนุญาตใส่บาร็อกเวิร์กก็ก็กูไม่มี <laughs> ก็ไม่มีจะเล่นอะไรวะ โอเค งั้นเข้าเกม โอเค มาแล้ว เราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ อ้าว ตีไปก่อน ปึ๊บ อ่า พอกระเด็นเสร็จปั๊บเนี่ย เอาให้มันอยู่มุมเนาะ พออยู่มุมแล้ว แล้วก็ยาวๆเลย เห็นปะเนี่ยคือ damage ของตัวละครคาคุ เห็นยัง เด้งกันแบบรัวๆ แล้วกูก็ไม่ถึงละ ไม่น่า ไม่น่าถึงละ เนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวเกาะเกาะแตกละ แต่ดีกว่านั้นอย่างที่ผมบอกครับ เราควรมีเหรียญที่แบบซัดปิวและย่น ถ้ามี skill หนึ่งมันมันจะ cooldown พอ cooldown คุณจะใช้ได้ต่อเนื่องตลอดเวลา ส่วน skill สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะดักเอาไว้นะครับ ดักเพื่ออะไรเพื่อรอครับ รอเอ่ออะไรนะเผื่อซัดปิวให้มันเข้ามุมอ่ะ อ่า เมื่อกี้ยังมุมไม่พอ จริง ๆ คือมันมันควรมุมและริมเลยอ่ะ อันนั้นอาจจะโดนแน่ๆ อันนี้เดี๋ยวบอสมันจะ skill นะ ผมน่าจะใช้หมุนอีกทีคือหลังจากที่บอส skill นะครับ เดี๋ยวรอสักเวฟ เดี๋ยวรอสักเวฟ อ่า มาละมาละ ถ้าผมหลบได้นะ ได้แหละ ดูตอนจังหวะที่มันลงมาพอดีอ่ะ นั่นไง โดน เอื้อแต่ไม่ตาย โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมซัดเข้ามุมปึ๊บ อ่า เนี่ยมุมมุมเนี่ยมุมนะ เห็นป่ะ เล่นเลย ยาวๆ เห็นไหมเห็นไหมดูเลือด ดูชิว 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 แล้วหมุนนานด้วย หมุนนานด้วย เห็นไหมเสียดายอย่างเดียว ไม่มีซัดปิว ถ้ามีนะมึง เหรียญ skill หนึ่งซัดปิวอ่ะ กูบอกเลยแป๊บเดียว อืมดี ไม่ได้แบบมันดีไม่รู้จะดียังไงล่ะ <laughs> โอเค ให้เข้าใจว่าใครมีคาคุ คุณจะลงก็เอาลงเล่นเลย อย่าไปแค่ผมพลาดตอนแรกเนาะ มัน มันไม่ มันไม่มุมพอ เออ เพราะว่ายังไม่ได้เอาลงเล่นเลยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บไอ้ส่วนของสีสีอยู่ อ่า สีเขียว สีน้ำเงิน สีอะไรเงี้ย เพราะมันต้องเล่นตามสี ถูกไหมอ่ะ เนี่ย เอาให้ดูครับ แต่ตอนนี้เล่นคาคุก็เล่นได้แหละ มันไม่เหมือนกับแต่ก่อนเว้ย ถ้าแต่ก่อนมันจะ เห็นป่ะ เนี่ย เฉพาะสีอ่ะ เห็นป่ะ เฉพาะสีเนี่ย ผมทำ quest ตรงนี้อยู่เลย ทำเสร็จก่อนถึงจะเอาคาคุลง แต่ย้ำว่าไม่ใช่แค่คาคุนะ ยงจิก็ได้ คือตัวไหนก็ได้แบบที่มีอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นเอ่อการูการ่าก็ได้ ถ้าใครมีนะ ถ้าถ้าเอออู้การูการ่าแรง แรงกว่า แรงกว่า เออ การูการ่าแรงกว่า แถม skill สองด้วย อ่า ก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ challenge ก็ลองลองเลือกตัวละครที่มี แต่เป็นไปได้คนแบบเป็นแนวแนวเนี้ย หมุนหมุนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ damage ไม่จะแบบ โอ้โห แรงแบบ โอ้โห แรงจัด อ่ะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะ และย้ำอีกทีว่าคูณสอง ใครอยากเติม เติมได้เลย